มีนำจำตักอาโอเอ็นเลย ตาวินตักไอ เอาจะเมตนวลจะมองไอ้ ก็ ตักเอาเวียเลยทีละ ขนาดเอาเวียเล่น
เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับเริ่มใสนิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่า
มันตาตัวอ้อยตัวยินมาเด้อเอาเด้อ
ที่ล้าง นะครับ กลับขึ้นกลับลงก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง จะล้างอีกครั้งหนึ่งก็ ประมาณ อาทิตย์หน้านะครับ ประมาณอาทิตย์หน้า ถ้าหมู่บ้านไหนที่ ยังใช้น้ำประปาหมู่บ้านอยู่นะครับ ก็พยายาม ล้างบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ น้ำที่อยู่ในถัง นะครับ ได้ ระบายสะดวกขึ้น เพราะว่าถัง กรองน้ำสะอาดนี้นะครับนี่ดูตัวอย่างนะครับ มันก็จะ มีระบบกรอง นะครับ มีระบบกรองน้ำ ถ้า ปล่อยไว้นานๆนะครับคราบสกปรกก็จะไปติดอยู่ใน
แม่เนี่ยเอา
ถังนะครับ อยู่ในถังทำให้น้ำ ระบายลงมา ได้ช้าแล้วก็เบาลงนะครับ ทีนี้พอปล่อยไปใช้ในหมู่บ้าน น้ำก็จะ ไหลค่อยนะครับ ไหลค่อย ไหลเบา โดย ถ้าบ้านไหนมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ได้นะครับ นี่เริ่มใสแล้วนะครับ เริ่มใสแล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้ว
เอา ที่ เอาแกจะ นี่ก็เอาเป็นกระ ทำปีให้คนให้คนแล้วก็ เรียน ยัง ยืนกันจังอ้อยเต้น